สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาเจออีกแล้วนะครับ กับการกินของเรานะครับ วันนี้เราจะมากินขนมจีนน้ำยาตีนไก่ ใส่ลูกชิ้นยั่วๆจ้าดูสิน้ำสีแซ่บ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตีนไก่ น้ำจิ้มต้องใช้ช้อนก็ได้นะครับ กินด้วยมือเนี่ย สุดยอดแล้ว อร่อย เพราะว่ากินกับคนอื่นต้องใช้ช้อนส้อมนะครับ ฟินทำเองนี่ฟินเนาะลูกชิ้นแตงกวาใบมะกรูดฟินอันนี้ขนมจีนนะครับ เส้นขนมจีนแซ่บกระชายรสมากรสที่สุดกินกันเน้นๆ ละมุนลิ้นอร่อย แซ่บ ลองมาทำดูนะครับ อร่อยมาก แตงนิดหน่อย ตีนไก่เน้นๆ ขนมจีน อร่อยเลิศ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขออนุญาตนะครับ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย